เป็นไรนะ เป็นไร มานี่ เป็นไร
ผมกำลังจะยกตัวครับแล้ววันนี้มันไหลเข้าหัวผมแล้วผมเอาออกไม่ได้
มาไหนก็หัวออกไม่ได้ กูพง
มาเบิ่งลูกน้องดูเนี่ย
กูพง เอาใช้ความสามารถด้วย
ทำไงวะเนี่ยครับ
เออ เดี๋ยว
ตายแล้วช่างเล็กเอากลับบ้านแล้ว
เอาช่างเล็กกลับแล้วเนี่ย
ช่างเล็กกลับบ้านแล้วนะ
เอ้ ยไม่ได้ไปบ้านนี่เลย
เอาออกมาได้ เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นจริงเว้ย เสร็จเออเอาทำไมเอา ทำไมนี่นี่ แต่ละวัน
เฮ้ยเดระบาดนี่ มีมึง
ช่างเล็กเอากลับบ้านเราช่างเล็กนะ เอาหัวออกไม่ได้
ตัดหัวตัดหัว
ช่างเล็กกลับบ้านแล้วประเทศนี้
เออเออหันหันหลังอีกเนาะเออ
หันเออหันทางนี้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะแคงตะแคงตะแคง
ค่อยๆ
แล้วมันจะเข้าอีท่าไหน
ตอนเขาเขายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตายตายเอาเอาไปหามีดมาตัดคอ
เออตัดคอออกเสร็จแล้วเขาอีวะ
บอดีกว่าเสียดายเก้าอี้วะ
เออ
ตัดคอคนอ่ะ
เอาอันไข่ควงเอาไข่ควงไข่ออก
เออเอาเราให้ควงมา
เอาเอาตัดเต็มทั้งมือจะคืน
เออเอาจังหวันบอ
มือแรงไปเอา
โอ้ยเนาะ
ถ่ายถ่ายรูปไปดู
ว่าเป็นคนดังด้วยน่ะ
เอาจังหวัน
ถ่ายรูปไปให้ดู
รอนเด้อ
ว่าเป็นคนดังด้วยน่ะ
เออนิ่งนิ่งนิ่งเออ
ดังไฟเหรอ
คือเขาอะไรตอนเขาเขาอะไรวะ
เออ
ให้ควงห่างอีกดิ
เอาเพาะเพาะแค่นั้นก็เพาะออกได้มั้ย
เอาเอา
เออ
ใส่ความสามารถดูสินี่โอ้
เออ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 โอ้โอ้ยังยังยังโอ้โอ้ตายแท้ตายแท้
เอา
ตายแท้มึงตายแท้
ออกแท้ออก
ออกได้อยู่ขยับเข้ามาตรงนี้ดิ
เร็วเร็วเร็ว โอ้ยรอ
เขาได้ออกไม่ได้คอแบบนี้เนี่ย
โอ้
เอาไปจะเครื่องมือเปียง
กำมันไหลเขาเลยเนาะฮะฮะ หัวหล่อลื่นรถ
เอากลับบ้านเลยเปียง
โอ้ยดีแล้วครับผม
เอา
ได้คุยพี่ได้คุยผมได้หัว
พวกเอา
หาหน่อยเขาเลยเอาเลย
เราเขาไปไหนล่ะตอนเขาอ่ะ
ไป ระวัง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 
เอาประกอบขึ้น
บ่ได้ใช้บ่ได้
เป็นยังไงตอนเขาเขายังไง